กฎหมายนโยบายของรัฐที่ผ่านมาไม่สอดคล้องกับวิถีของเกษตรกร
ใช่ แล้วคุณจับเรื่องผลิตเพื่อขายมาเป็นหลักใช่ไหม
แต่เขาก็พูดว่าอยากให้เกษตรกรรวย
ก็จะรวยได้ยังไง มันจะเจอตั้งแต่วิธีคิดแล้วนะครับ
ครับ
ระบบคิดแล้ว คุณเปลี่ยนจากพึ่งตนเองมาเป็นพึ่งตลาด หรือพึ่งบริษัทใหญ่ เปลี่ยนวิธีคิด System Thinking วิธีคิด Mindset ของเกษตรกรถูกล้างหมด
ครับ
ข้าวของคุณไม่ดีนะ ทั้งที่สุดยอดนะ
ในทางการเมืองในทางนโยบายในทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรหรือเกษตรกรรม
ครับ
ในประเทศไทยของเรา ก็มีมานานพอสมควร
ใช่
แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังเห็นเกษตรกรของเรายังยากจนนะครับ ฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐฝ่ายอะไรต่างๆ กฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่เอื้อให้กับเกษตรกรได้ร่ำได้รวยจริงหรือวันนี้โชคดีเหลือเกินครับได้มาคุยกับประธานสภาเกษตรกร ของจังหวัดพะเยาดร.ประพันธ์เทียนวิหาร บทบาทของท่านเป็นทั้งนักพัฒนานักคิด นักต่อสู้นะครับ วันนี้เลยอยากถามว่า ชีวิตเกษตรกรของจังหวัดพะเยาเรา ดีมากน้อยแค่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ <coughs> อยากนำเรียนแบบนี้ครับว่าผมเติบโตมาจาก เกษตร
ครับ
นะครับพ่อก็เป็นประธาน สหกรณ์การเกษตรจังหวัดพะเยา
ครับ
แล้วก็อยู่ในกระบวนการของการ ผลักดัน
นะ
นะครับนโยบายเชิงเกษตรมาตั้งแต่เป็นองค์กรภาคเอกชน
ครับ
ท่านคงจะเห็นครับ ม็อบที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาทำไมถึงมีม็อบ
ครับ
แสดงว่ากฎหมายก็ดี
นะ
นโยบายของรัฐก็ดี มันไม่ทำให้เกษตรกร ตอบโจทย์ของชีวิตพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้น
ครับ
จึงมีกระบวนการ ที่เป็นเกษตรกรเองนะครับขับเคลื่อนนอกระบบ
อืม อืม
หรือนอกสภา
ครับ
นะครับ กระทรวงที่มี พี่น้องประชาชนไปเรียกร้องมากที่สุดอยู่หน้าสำนักงานก็คือเกษตรกระทรวงเกษตร
ครับ ครับ
นะครับมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
อันนี้คือเหตุปัจจัยว่าทำไม นะครับกฎหมายก็ดีระเบียบก็ดีนโยบายของรัฐก็ดีไม่ได้ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของเกษตรกร
อืม อืม
ถึงต้องเดินออกนอกระบบ
ครับ
นะครับจังหวัดพะเยาก็คงไม่ต่างจาก เกษตรกร จังหวัดอื่นๆนะครับเวลามีม็อบ
ถูก ครับ ครับ
<laughs> ข้าวโพด
ครับ
นะครับ
เบื้องหลังคือ <laughs> ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นผลกระทบ จากอดีตถึงปัจจุบันนี้ ทำไมถึงต้องมีสภาเกษตร
อืม
เราต้องการให้การต่อสู้หรือการผลักดันในเชิงนโยบายเนี่ย
อืม
นะครับเข้าไปสู่นโยบายการพัฒนา นะครับโดยผ่านสภาเกษตร
อืม
อันนี้คือประเด็นเพราะนั้นที่ผมมานั่งอยู่วันนี้
ครับ
ที่ผมเข้าไปเพราะผมต้องการแก้ปัญหา
อืม อืม
นะครับไม่ใช่นอกระบบ
อืม
ตอนนี้เอาปัญหาเนี้ยมาไว้บนโต๊ะ
ครับ
ขับเคลื่อนโดยตัวแทนของเกษตรกรอย่างเป็นทางการ
เรียกว่าสภาเกษตรกร
เกษตรกรเพราะนั้นเราก็มีพรบของเรา
ครับ
นะครับเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
53ก็ปฏิบัติใช้แต่ไม่ง่ายนะครับ
อืมยังไงครับยังไง
ไม่ง่าย ไม่ง่ายเพราะว่าเราก็ต้องผ่านสภาอยู่ดีครับปัญหาของเกษตรกรไม่ว่าเรื่องปศุสัตว์
ครับ
ไม่ว่าเรื่องพืชเรื่องข้าวเรื่องลำไยเรื่องทุกอย่างเนี่ย
อืม
นะครับมันไม่มีพรบรองรับมันยังไม่มีพรบรองรับ
มีแต่สภา
มีแต่สภาเท่านั้นที่ณวันนี้
ครับ
เราพยายาม เอากฎหมายร่างกฎหมายร่างแต่ก่อนจะเป็นกฎหมายก็ต้องคุยกันในผ่านสภาเกษตรกรแห่งชาติ
คือผ่านสภาเกษตรแต่ต้องผ่านสภาสูงสภาใหญ่
สูงการเมืองก็ต้องผ่านการเมืองครับ
อืม
แต่สำคัญที่สุดคือกฎหมายที่ผ่านมาเราอาจจะ
อืม
รู้หรือไม่รู้ว่าใครเป็นคนร่างกฎหมาย
ครับ
และกฎหมายมันเพื่อใคร
ครับ
และตอนนี้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาทำอะไร
อืม
แม้แต่เรื่องปัจจัยการผลิตปุ๋ยยาฆ่าแมลงทุกอย่างนำเข้า ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผลผลิตเกษตรลดลงเรื่อยๆ
อืม
ใครเป็นคนทำ
แสดงว่าเขากำลังต้อนเกษตรกรให้ไปรวมตัวกัน
ต้นทุนการผลิต ใช่
แค่ในสภาจะได้ไม่ลงถนน
ถูกต้อง
อืม
แต่ว่า
ครับ
เมื่อเราเป็นสภาแล้ว
ครับ
เราจะใช้ประโยชน์จากสภาอย่างไร เพราะฉะนั้นเป้าหมายชัดเจนของสภาเกษตรก็คือว่านำปัญหาของพี่น้อง
ครับ
ที่ยังไม่อยู่ในข้อกฎหมายที่ไม่รับความเป็นธรรมขึ้นมาอยู่บนโต๊ะแล้วขับเคลื่อนโดยสภา
ครับ
มันก็มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง
ครับ
เพราะเราไม่มีตัวแทนของในสภาเขาเรียกว่าสภานิติบัญญัติ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ผ่านสภานิติบัญญัติต้องไปผ่านมติครม.
ครับ
ตราออกมาเป็นกฎหมายซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ ไม่ง่ายครับ
ไม่มีแรงไม่มีพลังเลยเหรอครับ
แน่นอนครับ
10 กว่าปีมานี้สภาก็ยังเป็นสภา จะเรียกสภาโจ๊กแล้วเนี่ย
ก็เป็นไปได้ครับ
<laughs> ครับ
เพราะประเด็นที่เราเสนอกฎหมายเนี่ย
ครับ
มันไปขัด
กับ
กับนายทุนใหญ่
อ่า
เอาว่างี้ก็แล้วกัน
ครับ
ข้าวเรารู้ ตอนนี้ข้าวพะเยาลงสีพะเยา
ครับ
แต่ก่อนเรามีโรงสีเล็ก
อา
ใช่ไหม
ครับ
กระจายความรับผิดชอบ
อืม
นะฮะเรื่องของไม่ต้องเสี่ยงเรื่องการตลาด
อืม
คุณมียุ้งฉางที่จะเกี่ยวข้าวแล้วคุณเก็บไว้สต็อกไม่ต้องเอาเงินมาให้
ฮะ ครับ
แล้วมาชะลอการขายแต่ก่อนเราพึ่งตัวเองได้หมดนะ
ครับ โอ้
จริงไหม
ครับ
ข้าวเรายังไม่ขายตอนนี้
อา
เราเก็บไว้ยุ้งก่อน
ครับ
ค่อยๆทยอยขาย
ครับ
จริงไหมเดี๋ยวนี้ท่านเห็นไหมโรงสีเล็กมีไหม
มีแต่ไซโล
มีแต่ไซโลใหญ่นะ
ครับ
และไซโลใหญ่ของเราเนี่ยมีตั้ง20กว่าไซโลตอนนี้ก็เหลือ4นะครับ
เป็นของ
เพราะว่า กระบวนการผลิตตอนนี้มันไม่หลากหลาย
ครับ
ถูกทำลายหมดเมล็ดพันธุ์
อืม
ของเราสมัยก่อนเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่มีกี่ชนิด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ขอมาทีหลัง จริงไหม
กฎหมายหรือระเบียบต่างๆกระทรวงเกษตรนโยบายรัฐบาลเวลาหาเสียงไม่คุ้มครองชีวิตเกษตรกรเลยหรือ
มันแทบจะไม่มีนะท่าน
อาชีพเลย ครับ
เพราะว่าเวลาเจอกรณีปัญหา คนที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรจริงท่านเห็นไหม
ครับ
มันไม่ค่อยมีนะ
อืม
เขาเลือกตั้งเสร็จเขาก็ไปแล้ว
โอ้
แต่ครั้งนี้ที่ดีที่สุดก็เรามีคนหนึ่ง
ครับ
ของพะเยานะที่ช่วยเราเราก็ดีใจนะครับ
ครับ
บางเรื่องท่านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เลย
อืม
อันนี้คือนักการเมืองที่เขายังมีเป็นลูกเป็นหลาน เกษตรกรเป็นลูกหลานของชาวนา
ครับ
เมื่อปัญหาเกษตรกรเกิดขึ้นเขายังเก็บปัญหานี้ใส่ในตัวเขาว่าเป็นปัญหาของผม แล้วผมสามารถแก้ได้แต่มันเป็นเฉพาะกิจ
อา ครับ อ๋อมัน
มันไม่ที่รากเหง้า
ไม่ใช่ มันไม่ได้แก้ที่ระบบ
ใช่
อืม
ผมอยากจะอธิบายนิดหนึ่งว่า
ครับ
ท่านทำไมเมล็ดพันธุ์ข้าวพื้นเมืองพื้นบ้าน
ครับ ครับ
มันถึงหาย
อืม
ทำไม
เพราะ
นะครับ
ถูก ไปเก็บไว้ที่
ถูก มันเป็นยุทธศาสตร์ ครับนะ
<laughs> ครับ
ครับมันไปเกี่ยวข้องประเทศใหญ่ตอนนี้ที่ฟัดใช่
ข้าวก็ข้าวเราแต่เวลาปลูกต้องไปยืมไปซื้อพันธุ์ข้าวที่ของเขา
ใช่
อ่ะ
บางทีก็ซื้อข้าวสารกินนะครับคนพะเยานี่นะ
ครับ ครับ
เพราะเขาทำลายไง
เดี๋ยวก่อน
ทำลาย
ข้าวเรานี่เป็นอันดับหนึ่งนะอร่อยโอ้โหข้าวมะลิข้าวหอมเออ
จริงประกวดได้ที่หนึ่งที่สองแต่ถามว่าหลังประกวด
ครับ ครับ มันไปอยู่ไหน
ราคามันไม่ขึ้น
อ่า
เอ้า แล้วไปอยู่ในมือใคร
ครับ
อย่างมะลิ105บอกพะเยาดี คุณรู้ไหมว่า
ครับ
แต่ก่อนมีความหลากหลายเนี่ยมันหลากหลายราคา
อืม
หลากหลายตลาด
อืม
ใช่ไหมครับข้าวเหนียวอ่ะคุณก็มีตลาดของคุณ
ครับ ครับ
ข้าวเหนียวพื้นบ้านเนี่ย
ครับ
สันป่าตอง
ครับ
ใช่ไหม เขาเรียกกขมาทีหลัง
กข กขมาที่หลังอ่า
เข้าไอ้อะไรเม็ดสั้นต่างๆเนี่ยนะ
อ่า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 
ที่มีความหลากหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้ถูกทำลายหมด
อ่า ครับ
เพราะมันเป็นยังไงถึงทำลาย
อืม
มันเป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนานะครับ เขาเรียกความมั่นคงอาหารคุณทำลายเขาอะให้เขาไปพึ่งพาคุณอะ
อืม โอ้นโยบายนี้มาจากไหนอ่ะ
จริงไหม มันก็มาจากไหนอะการพัฒนากระแสหลักนี่แหละครับ
ครับ
นะปลูกข้าวต้องปลูกพันธุ์เดียว
อืม
ปลูกข้าวโพดต้องเอาพันธุ์นี้นะผมถึงจะซื้อ
อืม
คุณไม่ปลูกพันธุ์ผมผมไม่ซื้อ เอ้าคุณไปขายใครอ่ะ
อืม อืม
นี่คือการทำลายเหลือพะเยาถึงเหลือถ้ายกตัวอย่างข้าวนะครับ
ครับ
ก็เป็นเหลือมะลิ105แล้วคุณรู้ไหมปลูกก็ต้องปลูกพร้อมกันระยะเวลา
<chuckles>
ก็พอๆกัน
อืม
ถ้าเราไปเกี่ยวได้ไหม
อืม
มันไม่ได้คุณต้องใช้รถ
อืม
ถ้าใช้รถปุ๊บเกี่ยวมันก็ต้องเห็นไหม
นะมัน
มาก็เกี่ยวทีเดียวหมด
ไม่งั้น
คุณไปตากที่ไหนอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมคุณก็ต้องขายเขาไปอบ
ครับ อืม
ไปอบเสร็จแล้วทำไงต่อ
<chuckles>
ก็คุมตลาดเรื่องแปรรูป
อ่า โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ท่านเห็น
เอ๊ะแล้วเกษตรกรมันไปอยู่ตรงไหนเมื่อการเมือง
เกษตรกรแค่เป็นผู้ผลิตครับ
การเมืองกับทุนเขาจับมือกันแล้วเนี่ย
ใช่
อืม
เราถึงเป็นแค่ผู้ผลิต
อืม
ที่ไม่สามารถต่อรองเรื่องราคาและการตลาดได้
ที่สภาเขาคุยกันยังไงสภาเกษตรนะ
ครับก็พยายามที่จะร่างพรบไง
<chuckles> ครับ
อย่างเช่นข้าวเนี่ยมันทำไมทำยากที่สุด
ไปถึงไหนแล้วไอ้ที่
มันไปถึงไหนไม่ได้เพราะมันมีเขาเรียกว่าไงครับ แรงต้านเยอะ
ยกร่างเลย ยกร่างแล้ว
ยกร่างแล้วครับพรบลำไยก็ยกร่างแล้วครับ
อ่า
แต่มันคลอดยากครับ
อืมตอนทำนี่ทำได้
ทำได้
แต่ว่าคลอดเนี่ย
คลอดยาก
ก็ต้องผ่าน
เพราะอำนาจมันอยู่ที่ใคร
อืม
อำนาจทางสภานิติบัญญัติ
อืม
อำนาจบริหารมันอยู่ที่ใคร ใช่ไหม
อืม
ผมอยากจะมองอย่างนี้นะว่า
อืม
ในหลวงเนี่ยมีทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เพื่อที่จะต่อสู้ให้เกิดความมั่นคง
อืม
ในเรื่องอาหารใช่ไหม
ครับ
ในหลวงพูดถึงเรื่องความหลากหลาย
อืม
ของอะไรพันธุกรรมใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคุณผลิตไว้กินก่อน
อืม
แล้วที่เหลือค่อยขาย
ฮะ
แต่ณวันนี้ไม่มีแล้วครับ
มีเรื่องคุณธรรมมีเรื่องการแบ่งปันมีเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่
มีเรื่องสังคม
ทำไมนโยบายของรัฐทำไมถึงไม่เอาตรงนี้
ครับ
ไปเป็นนโยบายในการพัฒนา ชาติและประเทศ
ครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นคงเรื่องของเมล็ดพันธุ์คุณมีหลากหลายเมล็ดพันธุ์ของคุณอะ
อืม อืม
แล้วคุณไปทำลายทำไมอะ
อืม แสดงว่ากฎหมายนโยบายของรัฐที่ผ่านมาไม่สอดคล้องกับวิถีของเกษตรกร
ใช่ แล้วคุณจับเรื่องผลิตเพื่อขายมาเป็นหลักใช่ไหม
แต่เขาก็พูดว่าอยากให้เกษตรกรรวย
ก็จะรวยได้ยังไง
อืม
มันจะเจอตั้งแต่ วิธีคิดแล้วนะครับ
ครับ
ระบบคิดแล้ว คุณเปลี่ยนจากพึ่งตนเองมาเป็นพึ่งตลาด หรือพึ่งบริษัทใหญ่
อืม
เปลี่ยนวิธีคิด system thinking วิธีคิดmindset ของเกษตรกรถูกล้างหมด
ครับ
ข้าวของคุณไม่ดีนะ
อืม อืม
ทั้งที่สุดยอดนะ
อืม
ข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
เอามากลั่นเป็นเหล้าเหมือนญี่ปุ่น
ครับ
ได้อะไรครับ แปรรูป
อืม
ใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณมีในมือคุณไหม
ครับ อืม
ข้าวพื้นบ้านเนี่ย ที่เป็นข้าวเหนียวเม็ดสั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่กข6นะ
ครับ
มีแป้งสูงด้วย คุณไปแปรรูปได้เห็นไหม
ใช่ อืม
ทำไมมันหายไป
อ๋อ เรื่องนี้
เอ้าเมล็ดต่างๆมันหายไปหมด มันเหลืออย่างเดียวอะแล้วเป็นข้าวเจ้าเนี่ยนะ
อ่า
มะลิ105เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ ในมุมมองของตัวแทนเกษตรกร คิดว่ากฎหมายนโยบายเนี่ย
คือ
มันมีผลจริงๆกับเกษตรกร
จริงครับ
อืม
มันไม่มีผลได้ไง
ที่จนนี่คือจนไม่ใช่เพราะขี้เกียจ
ไม่ใช่เชื่อเขาว่า เอาเขาว่าดี
อ่ะ
ไม่เชื่อของเราเราไม่ดี เอาผมพูดง่ายๆอย่าง
ครับ ก็
สมัยก่อนเนี่ยไม่มียาเนี่ย
ครับอืม
สมัยบรรพบุรุษพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเราเนี่ยทำไมเขาอยู่รอด
อืม เออ
ทำไมเขามีสมุนไพร
ครับ
จริงไหม
ครับ
เขามีมิติทางนี้ด้วยไงการพึ่งด้วยเรื่องสุขภาพอ่ะ
ครับ อืม
แล้วเขาอยู่มาได้ไงเขายังไม่ตายอายุ 70-80ปี
ครับ
เดี๋ยวนี้คุณทำไมอ่ะพึ่งกระแสหลักหมด อายุมะเร็งนะมันเกิดเยอะ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เสียชีวิตอ่ะ
อืมนโยบายนี้ทำให้เราเปลี่ยนวิธีคิดได้ด้วย
เปลี่ยนนี่เขาให้เราไปพึ่งพาเขาอะ
อืม
เรื่องทางการแพทย์ของเรานี่เป็นหมอเถื่อน
อืม
จริงไหม
อืม
เหล้าก็เหล้าเถื่อน อะไรถ้าเป็นของชาวบ้านเถื่อนหมด
<chuckles> อ่า
เห็นนะคุณเห็นไหม
เขาก็เลยไป
กฎหมายมันเพื่อใคร และยามันเข้ามาปีละเท่าไหร่
ครับ
ผมทุกวันนี้อยู่ใกล้บ้านเนี่ย ผมเห็นไอ้ฟ้าทลายโจร
เออ
บ้านผมมี
ครับ
ผมก็เด็ดกินบ้างหนานเช้าเวยอะไรบ้างกินไป
ครับ
กินยาครึ่งเดียวนะ
เออ
ผมก็รู้ ว่ายามันจะมีผลอะไร
อืม อืม
เครื่องในเราอะ
อืม
ตับไตไส้พุงมะเร็งลำไส้
อืม ครับ
มันก็เกิดจากการกินการอาหารใช่ไหม
อืม
เหมือนผมพูดยกตัวอย่างเรื่องข้าวหรือเรื่องข้าวโพดอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
เราต้องไปพึ่งปัจจัยการผลิตเขาหมดอะ
อ๋อ
และยาทั้งนั้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณปลูกข้าวนะวันนี้ถ้าคุณไม่มียาฆ่าหญ้า
อืม
และยาฆ่าหญ้ามันเป็นอะไรอ่ะมันดูดซึมนี่
อืม โอ้มองเห็นภาพเลยว่าเขาทำให้เกษตรกรรวยรวยหนี้ <chuckles>
จริงนะครับ
ครับ
คุณไปดูเลยรีธกสเนี่ยเราไม่ว่า
อืม
ถ้าไม่มีธกสให้เงินเขาก็คงล้มละลายค่ะหมดแล้ว
เออด้านกฎหมาย
ธกสยืดหยุ่น
เรื่องการส่งเสริมการพัฒนาการสนับสนุนทุนมันเอื้อจริงไหมครับ
มันเอื้อจริงแต่มันไม่เอื้อต่อวิถีการผลิตไง
อืม
สมมุติคุณต้องปลูกข้าวมะลิ105
ฮะ
เพราะมันออกช่วงนี้
ครับ
คุณต้องใช้หนี้ช่วงนี้
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมสำนักงานธกสหรือธนาคารที่เกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยมันทำไมใหญ่ขึ้นในขณะที่เกษตรกร
คุณเอาไปเก็บไว้ได้ยุ้งได้ไหม แย่ลง
ครับ
คุณเห็นสหกรณ์ไหม
ครับ
สหกรณ์ตั้งขึ้นมาสหกรณ์การเกษตรอยู่ได้ไหม
ครับ ครับอืม
ทำไมสหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรของเกษตรกรเรื่องการผลิตและการตลาด
ครับ
การสต็อกไว้ด้วยการต่อรอง
อืม อืม
แต่สุดท้ายสหกรณ์ก็ เห็นไหมเขาทำลายหมดนะเรื่ององค์กรเกษตรกรเนี่ย
อืม
เขาทำลายผมไม่ว่ามันระบบมันทั้งหมดอะ
ไม่เขาก็ตั้งเป็นสภาให้แล้วไง
ตั้ง ก็เป็นสภาไม่ได้ทำเรื่องกิจกรรมเป็นไม่ได้เป็น หน่วยงานที่ เขาเรียกว่าปฏิบัตินะ
<chuckles> ครับ เออ
มันทำไม่ได้นะครับขนาดธกส.นี่เป็นหน่วยงานปฏิบัตินะ
เออ อืม
มาทำเรื่องปัจจัยการผลิตและการตลาดด้วย
อืม อืม
สุดท้ายธกส.ยังไปไม่ได้เลย
อืม
เพราะมันไม่สามารถที่จะสู้ทุนใหญ่ได้
อ๋อ
ผมจะซื้อข้าวพะเยาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สู้ธกส.เนี่ยธกส.ซื้อ สมมตินะหรือสหกรณ์ซื้อ10
ครับ
บาท
ครับ
ผมให้10 บาท50
ครับนิดเดียวเอง
นิดเดียว
อืม
สหกรณ์อยู่ได้ไหม
ครับ
มันก็อยู่ไม่ได้
ตอนนี้แปลงใหญ่มาอีก
แบงค์ใหญ่มาอีก
ครับ
ยิ่งหมูอีก
ครับ มีเรื่องเกษตรพันธสัญญาที่โอ้รู้สึกสภา
เข้ามาอีก หนักครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ถึงว่าไง
ครับ
พอผมเข้ามาอยู่ผมเข้ามาอยู่2 ปี
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องแก้ปัญหายังไงรู้ไหม เรื่องตั้งแต่คือ ยังไงก็ต้องใช้สไตล์ของในหลวงอะใช้วิธีคิดของในหลวงอะ
อืม
จะได้มากได้น้อย ไม่เกี่ยวใครจะทำไม่ทำไม่เกี่ยวแต่เราต้องเอาตรงนี้มาเป็น
อืม อืม
power ในการขับเคลื่อนเกษตรกรเรา
อืม
คือไม่ใช่ไปพึ่งเขาละกฎหมายมันไปไม่ได้
อืม
อย่างตอนนี้ผมจะทำอะไรรู้ไหม
ไม่มีความหวังเลยเหรอเรื่องกฎหมายเนี่ย
คือ มันมีความหวังแน่มากี่สมัยยุทธศาสตร์20 ปีเป็นไปได้ไหม
โอ้โห
คุณเห็นไหม
อ่า
และนโยบายของรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละยุค
ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจ ที่สี่ใช่ไหมเอ้ยที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
พศ2504 ผู้ใหญ่ลีที่
นะ มันพลาดมาตั้งแต่
สุกรเนี่ยเลี้ยงหมู
เรื่องเพชร
<chuckles> โอ้
นั่นแหละคือการที่จะตีนิยามความหมายออกมาเนี่ยนะมันเป็นวาทกรรมนะของการพัฒนาใช่ไหม
ครับ
เราพูดกันในเชิงนี้นะ
ครับ
การพัฒนาคืออะไร
อืม
คุณกินน้อยนี่ไม่ใช่การพัฒนานะคุณใช้น้อยไม่ใช่นะ
อืม อืม
GDP ไม่ขึ้นนะครับ
ครับอืม
เขาต้องกระตุ้น คุณให้บริโภคใช่ไหม
ครับ
กระตุ้นให้คุณเป็นหนี้ใช่ไหม
อืม
กินเยอะๆทานเยอะๆ
อืม
อาหารไม่อร่อยที่เราทำบ้าน
อืม
ลูกหลานเราต้องไปกินใช่ไหม
อืม
ในอะไร
อืม
สรรพสินค้าต้องเดินเข้าไปหมด
อืม อืมกินเมื่อไหร่ก็ได้
ในสถาบันการศึกษา
ทุกเวลา
ในสถาบันการศึกษา
ครับ
ตั้งแต่โรงเรียนแล้วคุณผลิตไหมคุณได้ใช้วิธีคิดกับเด็กไหม
อืม อืม
คุณไม่มีนะ คุณให้เด็กพยายามที่จะ อาหารอะไรนะหลัก
อืม
กี่อย่างนะ
แสดงว่า
ผักผลไม้
วิธีที่จะทำให้เกษตรกรหรือวิธีคิดของคนทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายไม่ได้ขึ้นกับตัวนโยบายแต่ขึ้นอยู่กับอาชีพของคนคนนั้นก็คือถ้าเป็นเกษตรกรก็คือเกษตรกร
ถูก ครับแต่ว่าณวันนี้นะ
ครับ
สภาเกษตรมีความหวังกับเกษตรกรยุคใหม่นะครับ
เช่น
ที่เขาเรียนรู้เท่าทัน
อืม อืม
กลไกการตลาดแบบนี้ พ่อเขาทำนา ถ้าเขาจะทำนาแบบพ่อเขาเอาตัวรอดไหม
อืมไม่
มันไม่รอดอ่ะ
เนี่ย
แต่พ่อเขาก็ยังอยู่ได้เลี้ยงเขาจนมีองค์ความรู้แต่ถามว่าเมื่อเขามีองค์ความรู้และเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วเขาจะกลับไปทำแบบพ่อเขาไม่ทำนะ
อืม ครับ
มีเกษตรกรยุคใหม่หรือรุ่นใหม่หลายคน ที่ไม่พึ่งตลาดทุนใหญ่
พึ่งกฎหมายไหม
มันก็มีกฎหมายอยู่เช่น ผลิตแล้วขายเองอย่างเงี้ย
ครับ
เขามันมีกฎหมาย
อืม
ไหม
อืม
มันเป็นทางออกเขาไม่พึ่งกฎหมายไง
อืม
เขาพึ่งตนเองไง
ครับ
ผมมีที่เนี่ยทุเรียนเกิดขึ้นที่แม่กาเนี่ย
ครับ
นี่คือตัวอย่างเกษตรกรยุคใหม่นะ
ครับ
พ่อเขาก็ปลูกข้าวโพด
ครับ
พ่นยา ใช่ไหมเผาป่า
อืม
แต่เด็กรุ่นใหม่ปลูกก็ปลูกครับข้าวโพด
อืม
แต่ผมจะค่อยๆเปลี่ยนจากข้าวโพดเป็นพืชที่สอดคล้อง กับ
บริบท
บริบทของเขาอะ
วิถี อ่า
เช่นตอนนี้เขาปลูกทุเรียนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ไปขายตลาดอะ
ครับ อืม
เขาบอกผมถามเขาว่า
อืม
คุณรู้ไหมคุณปลูกทุเรียนนี่ตลาดมันแค่70 บาท
อืม
ไม่ถึง100 บาทแล้วปีที่แล้ว 180นะเพราะก็ตลาดลงตลาดอะไรเขาบอกผม
ครับ ครับ
อยู่ที่มอเนี่ย ผมทำการตลาดแบบ ด้วยตัวของผมเอง
ครับ
นั่นคือ direct sale
ครับ
ตลาดเขาอยู่ที่ไหนเด็กในมอครับ
อืม
โชว์ครับมี story ครับ
อืม
ทุเรียนต้นนี้ผมปลูกแบบนี้มันมีสามขาแบบนี้ใส่ story ผมไม่ได้พ่นยาแบบนั้นแบบนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมก็ขายเอง
อืม
นี่คือเกษตรกรยุคใหม่
อืม
เปลี่ยนจากปลูกข้าวโพดมาเป็นปลูกผลไม้และหลากหลาย
ครับ
เขาก็แก้ปัญหาของเขาได้ตอนนี้สภาเกษตรนะครับ
อืม
ไม่ได้หวังกฎหมายไม่ได้หวัง ตลาด แบบที่พ่อเขาอยู่
แบบทุน
แบบใหม่เลยพึ่งตัวเองทฤษฎีในหลวงเลยครับ
ครับ
เกษตรพอเพียงปีนี้ผมขายด้านนี้ผมพอ
ครับ เสนอยุบสภาเกษตรกร
ยุบไม่ได้ครับ
อืมก็แสดงว่า
อย่างน้อยเป็นช่องทางหนึ่งครับที่มันต้องพัฒนาครับ
<laughs> ครับอืม
มันต้องพัฒนา
ครับ
แล้วเราก็ต้องทบทวนว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรได้มันมีจุดอ่อนจุดแข็งไงพรบตั้งแต่ปี53เนี่ย
ครับ อืม
ที่จริงมันต้องแก้ไขนะ
ครับ
ตอนนี้เราก็พยายามมากเลยครับ
อืม
ที่จะแก้ไขปัญหาจุดอ่อนแล้วมาวิเคราะห์ว่า หัวใจในการที่จะขับเคลื่อนมันคืออะไร
ข้อเสนอด้านนโยบายด้านกฎหมาย สำหรับสภาเกษตรกรครับ
คือตอนนี้เราเห็นสกย.
นะครับองค์กรอะไร ยาง
ครับ
ใช่ไหมองค์กร อะไรวะชื่อจำไม่ได้แล้ว
เกี่ยวกับยางพาราสอสยอ่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เราก็เอาข้อกฎหมายที่เขาทำได้ของยางพารา
อืม อืม
เอามาประยุกต์ใช้
อืม
กับข้อกฎหมายที่เรากำลังร่าง
ครับ
นะครับอย่างเช่นพรบลำไยเนี่ย
อืม
แต่มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายเหมือนยางนะ
<laughs> ครับ
คุณเก็บไว้3 วันเสียหายไหม
ครับ
ยางเขาเก็บได้ผมว่ามันไม่เน่าใช่ไหม
อ่า ครับ
มันต้องไปวิเคราะห์ไงครับ
อืม
พรบข้าวทำไง
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในการกระบวนการ พัฒนา
อืม
เรื่องของพรบของพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยเพื่อให้เอื้อกับเกษตรกรนะครับ
อืม
เรายังมีความหวังนะในส่วนนั้นนะแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็พยายามทำในแง่ของการปฏิบัติในพื้นที่ทำเป็น
ครับ
case study
อืม
ทำเป็นกรณีศึกษา
เป็นต้นแบบเป็นพื้นที่รูปธรรม
ต้นแบบ ครับแล้วเอาบทเรียนเขามาถอดบทเรียน
ครับ
และเอามาเป็นองค์ความรู้ในการนำเสนอให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่เก่งๆ
ครับ
เอามารวมตัวกัน
อืม
และให้เขาเป็นพลังในแง่ของวิธีคิด นะครับวิธีคิดแนวทางปฏิบัติ
ครับ ฮะ
นะทางรอดทางเลือกของเขาเอาตรงนี้มาเป็นองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนและเราจะพยายามสร้างคนครับ
อืม
สร้างคนรุ่นใหม่ที่เขาสามารถแก้ปัญหาโดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เราหวังที่คนครับ เราไม่ได้หวังที่ข้อกฎหมายเพราะท่านก็รู้ว่ามันทำไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้ คนรุ่นใหม่เราจะ พยายามรวบรวมเขาส่งเสริมเขาโดยใช้ชื่อว่าสมาพันธ์เกษตรกรยุคใหม่แห่งประเทศไทยครับ เพื่อจะเอาระบบคิดของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแต่มีรากนะต้องรากจากบรรพบุรุษขึ้นมานะ
ครับ ครับ
แล้วเอามาบวกกับเทคโนโลยี นะครับองค์ความรู้ใหม่ๆ เด็กเรียนวิชาการเรียนเกษตรไม่ทำเกษตรเสียเปล่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาองค์ความรู้ที่เรียนมา 4-5 ปี 6 ปีหรือจบปริญญา โทปริญญาเอก ต้องเอาตัวนี้กลับมาเสริมสร้างคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจเท่าทัน สถานการณ์เรื่องของเกษตร ระดับจังหวัดเราพะเยาระดับชาติและระดับโลกด้วยนะครับ
ครับ
คือตรงนี้ผมอยากจะฝากทางสื่อด้วย
นะ
นะครับว่าเราช่วยกันผลักดันเถอะ ให้เอาทุนทางสังคมที่มีอยู่ในท้องถิ่นเรา
ครับ
ของในหลวงเราตั้งแต่รัชกาลที่9รัชกาลที่10เอามาเป็นพลังในการพัฒนาประเทศ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้แหละคือหัวใจของมันผมก็ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะการขับเคลื่อนทางด้านกฎหมายเนี่ยนะครับเพราะว่าไปชนต่อ
ครับ
เราถึงจะเน้นการสร้างคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
ครับผม
ดูเหมือนสิ่งที่พูดมานะครับ ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยนะครับเกษตรกรก็ยังเป็นนักสู้และก็สู้กับกฎหมายสู้กับนโยบายสู้กับทุนไปตลอดกาลครับ